คราวนี้ผมจะแบ่งตัวนี้เป็น ห้า ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ demand เนาะอ่ะขอโทษขออภัย ส่วนก่อนถึง demand meeting ส่วนที่เป็นการเตรียมข้อมูลฮะส่วนเป็นที่การเตรียมข้อมูล baseline forecast sale input marketing input นะจากนั้นก็เข้ามาตรง demand review ซึ่งตรงเนี้ยจะสังเกตว่ามีรูปคนสีเหลืองกับสีส้ม เหลือง sales สอง demand นะนะครับอ่ะสามคนขอโทษสีเขียวอยู่นี่หนึ่งคน ก็คือมี marketing มี sales มี demand คุยกัน คือคือทีมทางด้านเซลล์แล้วกันเราเรียกเซลล์กันนะเกี่ยวกับการขายเนี่ยคุยกันก่อนว่าตัวเลขในเดือนนี้จะทำตัวเลขกันอย่างไร อันนี้คือ step แรก พอเพื่ออะไรฮะ ในองค์กรที่ไม่ค่อย maturity ยังไม่สูงพอเนี่ยถ้าไม่มี meeting เบอร์สองนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับ ตัวเลขพอมาประชุมกับ supply chain นะซึ่ง supply chain จะเอาตัวเลขนั้นไปทำงานแล้วถูกไหมเดี๋ยวว่าฉัน supply ได้ไหม ฉันติดตรงไหนไหม ฉันมีหมายถึง supply chain เนาะเราจะมี solution อะไรให้เขาในกรณีไม่พอของขาดอะไรก็แล้วแต่นะเคยเคยมีประสบการณ์ทำแล้ว พอมาในห้องประชุมปรากฏว่า <laughs> sales director หันไปมองลูกน้องแล้วบอกเฮ้ยทำไมส่งตัวเลขแบบนี้เนี่ยนี่ใช่ตัวเลขที่ผมต้องการเหรอนึกออกไหมถ้าเกิดในเรามาถึงในห้องเบอร์สามซึ่งเราต้องมาคุยคุยกันระดับหนึ่งก่อนแล้วเนี่ย หรือหลุดไปทั้งแม้ทั้ง พี เอส แอล พี คือเบอร์สี่ปรากฏว่าคำว่า demand เนี่ยไม่ไม่สรุปกันมาก่อนนะแล้วมานั่งมองหน้ากันในห้องประชุมว่าเฮ้ยตัวเลขตัวนี้ไม่น่าใช่นะครับ ว่าเป็น forecast ตามที่เราต้องการเออ new product launch ของเราเราจะออกสินค้าใหม่มันมันไม่ใช่ตารางนี้นะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็เสียเวลาเนาะดังนั้นเนี่ยเสียเวลาทำฟรี แล้วก็อาจจะประชุมทั้งวันไปเลย มันก็เป็น waste นะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญนะหนึ่งกับสองนี่สำคัญ คุยกันให้ชัดก่อนว่า ในเดือนนี้ใน loop นี้เราจะขายอะไรช่องทางไหน มีสินค้าอะไรออกนะครับนะจากนั้นเรามาถึงเบอร์สี่ก็คือตรงนี้ก็เป็นระดับ manager แล้วนะก็มาตัดสินใจกันเรื่องมันมาผมเรียกว่า pre เหมือนว่า filter เพราะถึงตรงนี้จริงๆเนี่ยปัญหาต่างๆ จะเริ่มมองเห็นแล้ว และบางปัญหาก็ตัดสินใจได้ในระดับนี้แล้ว เช่นเพิ่มตรงนั้น allocate capacity ตรงนี้โยกอันนั้นมาที่นี่ผลิตที่โรงนี้แทนในกรณีคุณมีหลายโรงงานหรือ raw mat short เราต้องโยกมาฝั่งนี้ซื้อจากประเทศ อินเดียแทนจีนมาไม่ได้สมมตินะต้องไปซื้ออินเดีย แต่แพงขึ้นอะไรพวกเนี้ย ตัดสินใจได้ระดับนี้ก็ดีเยี่ยมเพราะว่ามันก็จะฟิลเตอร์ให้ท่านในตรง Executive ซึ่งเบอร์ห้าเนี่ยนะตั้งใจว่าจะให้แบบจบภายในสักชั่วโมงสองชั่วโมง ถ้าตรงนี้ทำงานดีตรงนี้ก็จะเบา แต่ยังไงก็ตามนะตรงนี้เนี่ยตรงเบอร์สี่ก็มีอะไรที่ตัดสินใจได้และอะไรที่ตัดสินใจไม่ได้ นะครับ อาจจะมี ถ้าอะไรตัดสินใจได้ ก็ นำไปอัปเดตในเบอร์ห้าด้วย นะคือตัดสินใจได้ก็บอกตัดสินใจไม่ได้ก็ไปเสนอนะครับ คราวนี้เรื่องที่ค้างอยู่ตรงเบอร์สี่หรือไปเบอร์ห้าเนี่ยผมใช้คำว่าเสนอเนาะ เสนอแปลว่าเราต้อง study มาก่อน <laughs> นะในห้องเบอร์สี่เนี่ยต้อง study เยอะทำการบ้านกันเยอะอยู่ในช่องเบอร์สี่เนี่ยนะครับ คำนวณทั้งเลขทางด้านการเงิน คำนวณ scenario นะภาษาไทยเรียกอะไรนะภาพทัศน์เหรอ ใช่ไหม scenario อย่างนี้เขาเรียกภาพทัศน์เนาะ ก็นั่นแหละ <laughs> ภาพทัศน์ ภาพทัศน์โอเค เอ่อ <laughs> ขอโทษครับ <laughs> หลุดไปหน่อยโหล็อตคำว่าภาพทัศน์ภาพแปลว่าภาพทัศน์แปลว่ามองก็มองภาพเออนะโอเคนะใช่ไหม <laughs> ถึงไหนโอเคคือในห้องเบอร์สี่อะไรตัดสินใจได้ก็นำไปอัปเดตอะไรตัดสินใจไม่ได้ก็ให้ study ทำ scenario planning แล้วก็ไปคุยเบอร์ห้า เนื่องจากเบอร์ห้าเนี่ยอย่าลืมว่าเราคุยถึง very senior executive นะผู้บริหารระดับสูงมาก อย่าให้ท่านต้องมานั่งมองหน้าแล้วเราบอกอ้าวทำไมพวกคุณไม่คุยกันมาก่อน นะถามอะไรก็ตอบไม่ได้ดังนั้นในก๊วนตรงนี้ <laughs> เรียกก๊วนนี่นะก๊วนเนี่ย เอ่อจะต้องเป็น senior มากเนาะคนที่จะต้องควบคุมเรื่องของตัวนี้ให้ดีเราเรียกว่า S and O P Champion เนาะใช่ไหมครับ S and O P Champion คือคนสีเขียวๆตรงนี้นะครับต้องคุมเนาะ นะฮะคราวนี้ไอ้ห้าขั้นตอนเนี่ยนะครับไอ้ห้าขั้นตอนเนี่ย